พอไปถึงที่บึงแห่งนั้นแล้ว พวกเราก็เห็นว่าน้ำในบึงนั้นมันมีสีออกเขียวๆแลดูน่ากลัว ซึ่งนั่นก็ทำให้เพื่อนบางคนในกลุ่มได้พูดออกมาว่า ไม่ต้องเอาดอกบัวแล้วก็ได้นะ พวกเรากลับกันเถอะ แต่แล้วไอ้เพื่อนที่ชื่อพิมพ์มันก็บอกว่า เฮ้ยพวกมึง น้ำก็ใส ดอกบัวก็สวย อุตส่าห์เดินมาถึงที่นี่แล้ว จะกลับบ้านมือเปล่าเหรอ พอพูดเสร็จ ไอ้พิมพ์มันก็วิ่งลงบึงไปดึงเอาดอกบัว แล้วไปทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ ตัวของพิมพ์มันจมหายไปต่อหน้าต่อตา พวกเราเลยรีบลงไปงมหาเพื่อน แต่แล้วก็หาไม่เจอ ทั้งๆที่บึงบัวแห่งนั้น มันก็ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมากมาย เพียงแค่บางจุดมันอาจจะลึกจนสุดปลายมือของผู้ใหญ่ เราเลยบอกให้ไอ้เตี้ยรีบวิ่งกลับไปในหมู่บ้าน ไปเรียกผู้ใหญ่และชาวบ้านให้มาช่วยค้นหาไอ้พิมพ์ วันนั้นชาวบ้านที่รู้ข่าว เขาก็มาช่วยกันค้นหาตั้งหลายคน แต่ไม่ว่าจะหายังไงก็หาไม่เจอ จนกระทั่งมืดค่ำลงแล้ว ผู้ใหญ่บ้านเลยบอกชาวบ้านให้กลับกันไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มมาค้นหากันใหม่